สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์
วันนี้เนี่ยเรียกว่าเราจะได้มาพูดคุยเนอะแล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นกับเพื่อนในกลุ่มนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย ใครที่เข้ามาแล้วแนะนำตัวหน่อยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมานะครับ เราเพิ่งทำความรู้จักกันใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยเพิ่งเจอโอมครั้งแรกนะครับ พิมพ์มาหน่อยว่าเข้ามาครั้งแรกครับอ่าเราจะได้มีโอกาสทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ สวัสดีคุณกิระนะครับผมอ่าสวัสดีคุณจอยนะครับผมพี่จอยสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วแนะนำตัวกันหน่อยเนาะจะได้ทักทายกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เน้นหลักๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการถามตอบ คิว แอนด์ เอ หลายๆคนเนี่ยเข้ามาเรียนในคลาสออนไลน์ของโอม แล้วก็มีคำถามนะครับ บางคนติดกับดักอะไรตรงไหนไม่เคลียร์นะครับ ก็อยากให้ใช้พื้นที่นี้นะครับ ในการพูดคุย คิว แอนด์ เอ แล้วก็ตกผลึกกันและกันเพิ่มเติมนะ โอเคไหมอ่าสวัสดีนะครับ เข้ามาครั้งแรกคุณอาริยาอ๋อคุณหมอนเหรอใช่ไหมเอ่ยคุณหมอนอิงนะครับ คุณพัดพัดสวัสดีนะครับ ลงคอร์สเรียนไว้แล้วคุณจอย คุณจอยเรียนอะไรไว้เอ่ยนะครับ ต้องถามว่าเรียนอะไรกันไปบ้างเอ่ยห้องเนี้ยอืมนะครับ เรียนอะไรกันไปบ้างเอ่ยลองแชร์มาหน่อย โอเคใช่ค่ะ คุณหมอนอิงเป็นไงบ้างสบายดีนะครับ ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันจังเลย หวังว่าได้เอาศาสตร์ coaching ที่เรียนไปไปเขาเรียกว่าสร้างผลลัพธ์ในชีวิตกันเนาะอ่าวันที่ ยี่สิบห้า นี้อ๋อคุณจอยลง อี เอช ที ใช่ไหม การสะกดจิตบำบัดใช่ไหม เดี๋ยวเราเจอกันครับ เอาล่ะนะครับ ใน session นี้อย่างที่ผมบอกว่าจะเป็น session พิเศษที่เราทำขึ้นมาเพื่อ คิว แอนด์ เอ โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เชื่อว่าจะได้คุณค่ามากๆนะครับ ผมคงขออนุญาตไล่ตอบนะฮะ จาก คิว แอนด์ เอ ที่เพื่อนๆเราสงสัยกันมานะครับผม แล้วก็คงใช้เวลาที่แบบว่าในการตอบนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีคุณเอ็ดดี้ถาม คุณสิริมงคล คุณน้ำผึ้งนะครับ คุณเจนะครับ คุณอภากรกุลวงศ์นะครับ คุณมิมี่นะครับ คุณสราวุธ คุณสเนบานะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะฮะ แล้วก็คุณสุริยัง คุณจี๊บนะครับ ผมจะตอบคำถาม สิบ คนนี้ก่อน เนื่องจากเป็นคนที่ถามมานะครับ และทุกท่านในห้องนี้ครับ ใครก็แล้วแต่ที่มีคำถามนะครับ อยากให้พิมพ์มาเลย แล้วเราจะได้ถามกันอ่ะพี่พัดลงวันที่ ยี่สิบห้า นี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก เชื่อว่า ยี่สิบห้า นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลาสนะครับ ที่ตอบโจทย์พี่พัดมากๆเลย โอ้คุณหมอนี่บอกใช้ชีวิตดีขึ้นเยอะมากๆเลย ดีใจด้วยจังเลยครับ โอเคงั้นก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ วันนี้ที่เราจะอยู่ด้วยกันยาวๆ อุ๊ยอ้าวคุณแพทริกกลับมาแล้ว ขยันเรียนไปไหนนะครับ คุณแพทริกครับ ไลฟ์ก็เข้าเรียนก็เข้า pre-class ก็เข้านะครับ เอาเขาเรียกว่าสมองที่ไหนมาเก็บ memory เนี่ยนะครับ ผมเรียน สุดๆไปเลยอ่ะพี่ของขวัญบอกว่าทรงนี้น่ารักดีแปลกตาดีนะครับนี่คือทรงก่อนนอนนะครับทรงเขาเรียกว่าอาบน้ำเตรียมนอน <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้ใกล้ละใกล้แล้วครับ เสาร์นี้ผม จัดงานแต่งของผมนะครับเป็นงานแรกนะฮะเป็นงานแรกของชีวิตผมจริงๆนะฮะงานแต่งครั้งแรก <laughs> นะครับอุ้ยมีคนมารอโมเมนตัมด้วย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบทีละคำถามผมจะทำอย่างนี้แล้วกันนะครับด้วยความที่ เพื่ออยู่กับทุกคนในห้องนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็อยาก make sure ว่า เอ่อทุกคนที่พิมพ์คอมเมนต์มาในก่อนหน้านี้ในกลุ่มเนี่ยผมได้ตอบให้ครบด้วยนะครับดังนั้นผมจะขออนุญาตทำเป็นอย่างนี้ผมจะตอบหนึ่งคอมเมนต์โอเคไหมครับ ที่พิมพ์ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคนในห้อง แล้วเราจะทำอย่างนี้สลับไปมาสลับไปมาดีไหมครับ อ่าถ้าถ้าคุณโอเคที่ผมจะทำอย่างนั้นเนาะเพื่อเป็นเกียรติกับคนที่เคยคอมเมนต์ไว้เนาะเราก็จะรักษาสัญญานะครับเราจะทำสลับกันไปโอโอเคไหมนะครับถ้าโอเคพิมพ์โอเคมาให้โอมหน่อยครับ เยี่ยมเลยเออ นะฮะ เอาล่ะผมว่าตอนนี้นะครับ เสียงของโอมพร้อมไฟ lighting พร้อมคนเรียนพร้อมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมพิมพ์พร้อมมาหน่อยครับผมมา อ่า โอเคครับพี่ของขวัญนี่ก็ขยันเรียนไม่แพ้กันเลยนะฮะมาเป็นการเรียนแล้วมา support ด้วย ปล่อยผมหรือปิดเปิดหน้าผากขึ้นอย่างไงโงเห้งดีกว่ากันครับอาจารย์ของขวัญครับ <laughs> ต้องถามซินแสมืออาชีพนะครับโอเคมา ผมว่าเมื่อกี้เราใช้เวลาได้ connect กันสักนิดนึงนะครับเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่า มาเริ่มที่คำถามแรกครับ เจอคนอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากเปลี่ยนแปลง แค่ไม่ยอมเรียนไม่ยอมฟัง อะไรเพิ่มเลยจะโค้ชเขายังไงดีภายในหนึ่งนาทีด้วยนะ โอเคนะครับถ้าเราเจอคนที่อยากชีวิตดีขึ้น ชีวิตอยากเปลี่ยนแปลงนะครับ อยากนู่นอยากนั่นอยากนี่นะครับแต่ไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมรับฟัง แนะนำอะไรไปก็ไม่ทำอะไรเลย เอางี้ใครเคยเจอทีมงานหรือลูกน้องเป็นแบบนี้บ้างครับอยากนู่นนะอยากสำเร็จอยากเลื่อนตำแหน่งอยากโดนโปรโมท แต่ให้เรียนรู้อะไรไม่เอา นะครับ ใครเคยเจอปัญหานี้พิมพ์มาหน่อยว่าเคย ถ้าเป็นคุณในห้องคุณจะ ทำยังไงครับ เออลองลองแชร์ประสบการณ์กันหน่อยถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง นะครับอ่าพี่ๆสวัสดีนะครับพ่อพีนะครับโอ้ยใน พี พี เอ็ม ซี นี่พูดถึงพ่อพีบ่อยมากเลยนะครับเราพูดถึงหลักสูตรการทำอิคิไกโคชชิ่งนะครับ ผมจะบอกให้ครับเมื่อคุณเจอคนที่เขาปากบอกอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่การกระทำยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมขอตอบใน สามมุมแล้วกัน ถ้าคุณทำธุรกิจแนวประกันเครือข่ายนะครับ หรือว่าตัวแทนที่เราต้องไปปั้นคนที่ปากบอกอยากสำเร็จแต่พฤติกรรมไม่อยากนะครับ ผมอยากให้คุณจดคำนี้ไว้ครับ พฤติกรรมคนเสียงดังกว่าคำพูดเยอะครับ ถ้าคุณจะดูใครสักคนให้ดูที่พฤติกรรมครับ เพราะพฤติกรรมของเขานั้นคือการกระทำที่เสียงดังมากๆครับ ดังนั้นถ้าเขาไม่อยากจริงๆครับ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเขาเอง โอเค ถ้าเขานะครับเป็นคนที่รู้สึกไม่โอเค กับการที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ หรือแนะนำอะไรไปแล้วไม่ทำ แล้วก็มีความแบบยึกยักจึกจะครับ ผมอยากจะบอกงี้ครับ เขาแค่อยากสำเร็จครับ เขายังไม่ได้เลือกและตัดสินใจว่าจะเป็นคนสำเร็จครับ ความต่างนั่นแหละระหว่างคนที่จะประสบความสำเร็จที่คุณควรจะปั้นกับคนที่แค่ปากบอกว่าอยากสำเร็จเนี่ย มันมีความต่างมหาศาลครับ ความต่างมหาศาลนั้นคือเขาสนใจที่จะสำเร็จ หรือเขามีคำมั่นสัญญานะครับ หรือเรียกว่ามีคอมมิตเมนต์ที่จะสำเร็จครับ ทุกท่านครับ ฟังมาถึงตรงนี้พิมพ์มาหน่อยครับว่าแค่สนใจหรือมีคอมมิตเมนต์นะครับ แค่สนใจหรือสัญญาเลยว่าจะสำเร็จ ตัดสินใจแล้ว ต่างกันนะครับ สนใจกับ commit ที่จะสำเร็จ ความคิดคนละโลกครับ งั้นในฐานะผู้นำกลุ่มที่หนึ่งครับ ถ้าคุณมีระบบตัวแทนเนาะทำประกันหรือมีทีมนะครับ ที่เจอนิสัยแบบนี้แล้วคุณเลือกได้ว่าจะปั้นเขาหรือไม่ต้องปั้นเขานะครับ ผมอยากจะบอกหนึ่งอย่างด้วยความหวังดีครับ อย่าโดนสับขาหลอกด้วยคนแค่ประกาศเป้าหมายให้เราฟังว่าเขาอยากชีวิตดีขึ้น แต่ให้ดูพฤติกรรมครับ เพราะสุดท้ายในอาชีพของการที่คุณเป็น leader เราต้องเลือกคนปั้น คุณต้องระมัดระวังในการปั้นคนจริงไม่จริง คำว่าระมัดระวังไม่ใช่กักความรู้นะครับ คำว่าระมัดระวังคือประหยัดเวลาของคุณ เพื่อให้ลงแรงกับคนที่ตั้งใจจริงๆ ให้คนกับคนที่เขาสมควรได้รับแรงแล้วก็โฟกัสในการพัฒนาเขาจริงๆ หวังว่าคำตอบนี้น่าจะเคลียร์นะครับ ดังนั้นในประเด็นที่หนึ่งนะครับ หวังว่าคุณจะได้คำตอบ สวัสดีคุณเกตครับ และสวัสดีคุณมิมี่ด้วยนะครับ กลุ่มที่สองครับ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานที่มีลูกน้องแบบนี้นะครับ แล้วแน่นอนครับ คุณไม่ได้มีอาจจะยังไม่ได้มีอำนาจในการที่แบบต้องเชิญเขาออกทันทีเนาะ สิ่งที่คุณควรทำครับ คือลองกลับไป connect เป็นเพื่อนเขามากขึ้นครับ แล้วลองฟังให้มากขึ้นดูว่า อะไรที่ทำให้เขาติด เขาติดอะไรอยู่กันแน่ ทำไมนะเขาอยากสำเร็จและเขายังไม่เรียนรู้ บางทีครับ ด้วยความที่เขาเป็นลูกน้องเนาะ คุณมีหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงดูเขาด้วยเนาะ ในฐานะที่เป็นลูกน้องนะครับ ส่วนการประเมินผลจะเชิญอยู่เข้า พี ไอ พี หรือเชิญออกเป็นหน้าที่ของ เอช อาร์ ในการประเมินกับหัวหน้างานช่วย report อีกทีนะครับ แต่มันก็มีไทม์ไลน์ของมันเนาะ ดังนั้น ในประเด็นถ้าคุณเป็นหัวหน้างาน ผมอยากให้คุณ empathy กับทีมงานของคุณนะ เห็นอกเห็นใจเขา รับฟังเขาว่าอะไรคือสิ่งที่เขาติด อะไรคือสิ่งที่เขากลัวครับ แล้วผมอยากให้คุณมีมุมมองมุมมองหนึ่งครับ ทุกคน ทำดีที่สุดแล้วจริงๆในทรัพยากรที่เขามีครับและถ้าคุณเป็นหัวหน้างานคุณอาจจะต้อง ค่อยๆสอนคนคนนั้นเคลียร์ไหมครับ สามครับถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการแล้วคุณเจอคนที่อยากสำเร็จ แต่ไม่ยอมพัฒนาตัวเองไม่รักการเรียนรู้คำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมอยากจะมอบให้คุณจริงๆนะครับ คือเปลี่ยนคนครับ เพราะว่าคนอยากมีเยอะแยะครับแต่อย่าลืมครับว่าคนที่คุณเอาเข้ามาในองค์กรคุณกำลังจ่ายเงินให้เขาทำเนื้องานบางอย่าง ไม่ได้มีใครเป็นหนี้บุญคุณใครครับ เขาทำงานเขาได้เงิน คุณเองก็เช่นกันครับคุณจ่ายเงินไปคุณได้ค่าของงานที่เขานำส่งกลับมาให้ ดังนั้นครับถ้าเขาอยากสำเร็จแต่ไม่ปรับตัวไม่เรียนรู้ไม่พัฒนานะครับ แล้วเขาอยู่ที่เดิมนะครับโอเคถ้าเขาไม่ได้มี career path ในการเติบโตเขาก็อาจจะเหมาะสมกับการอยู่ที่เดิมทันไหมครับ และถ้าหากว่าคุณมองว่าคนคนนั้นควรจะผลักดันและปลุกปั้นนะครับให้เป็นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นแต่สุดท้ายเขาไม่ยอมเรียนรู้เลยผมว่านั่นคือ แฟกต์ที่ถูกบอกออกมาอย่างชัดเจนแล้วครับว่าตัวเขายังไม่พร้อมครับ คนจะประสบความสำเร็จนะครับเขาไม่ได้สำเร็จเพราะมีผลลัพธ์มาก่อน แล้วนิสัยความสำเร็จค่อยตามมา แต่เขามีนิสัยอะไรบางอย่างครับที่เขาสำเร็จก่อนแล้วผลลัพธ์มันเลยตามมาต่างหากครับ ทันไหมครับนั่นนั่นคือคำตอบข้อแรกใครฟังแล้วเห็นด้วยพิมพ์มาหน่อยครับว่าเห็นด้วยครับและใครเห็นต่างนะครับกับการที่คุณบริหารแบบนี้ ไม่ผิดไม่ถูกนะครับลองพิมพ์แล้วก็แชร์ในมุมของคุณเพิ่มเติมกันได้นะครับเผื่อเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยดีไหม โอเค และนั่นคือคำตอบแรกครับที่อมตอบให้กับคุณเอ็ดดี้นะครับ มาถึงคิวคนในห้องนี้แล้วใครอยากถามอะไรโอมถามมาเลยครับมาเลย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 ครับใครอยากถามอะไรถามมาเลยนะครับ ระหว่างรอครับไลฟ์มันจะ delay นิดนึงผมขอเนี่ยอ่านอันที่สองเลยทำอย่างไรให้เรารู้เท่าเท่าทันอารมณ์ตัวเองได้บ้างเราจะประคองอารมณ์ ลงมือทำได้ตลอดครับอือหือเข้าใจเลยนะครับคนส่วนใหญ่นะครับที่ไม่ทันอารมณ์ตัวเองเนี่ยคือขาดทักษะที่เรียกว่า อี คิว นะครับตัวโอมเองเนี่ยมีคลาสสอน อี คิว ไม่รู้ใครในห้องนี้เคยเรียนกับโอมมาก่อนบ้างไหมนะครับเรียนเป็นคลาสออนไลน์เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเองนะครับ สิ่งแรกก่อนเลยนะครับถ้าคุณไม่เท่าทันอารมณ์ตัวเองแปลว่าคุณไม่เคยฝึก ที่จะสร้าง self awareness หรือการตื่นรู้ทางอารมณ์ นะครับ วันนี้ครับถ้าคุณมีอารมณ์ลบ แล้วคุณไม่เท่าทันมันคุณจะไม่สามารถดึงมันออกจากตัวได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเรียนรู้มาว่า คุณทันอารมณ์ลบสมมติว่านี่คืออารมณ์ลบแล้วคุณจับอารมณ์ลบได้นี่คือคุณเท่าทันมันพอคุณเท่าทันมันคุณจับมันอยู่หมัดแล้วอ่ะคุณจะสามารถวางมันลงได้ครับ งั้นประเด็นคือถ้าคุณไม่เท่าทันอารมณ์คุณบริหารจัดการอารมณ์ไม่ได้เลย นะครับคุณจะจัดการอารมณ์ไม่ได้เลยถ้าคุณไม่เท่าทันมันดังนั้นวันนี้ครับจริงๆผมสอนบ่อยแล้วก็สอนในหลายๆคลิปนะครับก็อยากจะเชิญชวนอีกหนึ่งครั้งว่าถ้าอยากจะฝึกเท่าทันอารมณ์นะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือฝึก หายใจเข้าลึกๆครับ หลับตา อ่ะ พูดไปแล้ว อ่า คุณเอ็ดดี้มาตอบขอบคุณแล้วนะครับ ยินดีครับคุณเอ็ดดี้ครับ อ่า คุณหมออิงบอกเห็นด้วยเลยนะครับ ผมเรียนออนไลน์กันแล้วด้วยยอดเยี่ยมครับ อ่ะ เชิญชวนทุกท่านในห้องนี้ฝึก step เดิมครับในการทันอารมณ์ตัวเองครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการช้าลง ช้าลงเรื่องแรกคือหายใจช้าลงครับ อ่ะ เชิญชวนทุกท่านทันไปพร้อมกับโอมนะครับ อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออก เฮ้ ฝึกแบบนี้บ่อยๆ เมื่อคุณช้าลงแบบนี้ได้นะครับ ให้ลองหลับตา keyword มันอยู่ที่การหลับตา หายใจช้าลงและถามตัวเองครับว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ครับ อ่ะ ลองตอบตัวเองดูหน่อยครับ ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ครับ อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ หลับตา แล้วถามตัวเอง ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ โอเค เจออารมณ์อะไรในตัวเองบ้างครับ ตัวโอมเองเจอหลากหลายอารมณ์เลยนะครับ ในตอนนี้ อ่า คุณเจออารมณ์อะไรบ้าง ของผมเนี่ย มีความเหนื่อยความง่วงนะครับ อยู่ในตัวอยู่ เพราะว่าพอดีอาการป่วยๆนิดๆนะครับ แต่ละท่านเจออารมณ์อะไรกันบ้าง ลองพิมพ์ลงมาในช่องแชทหน่อยนะ อ่า นะครับ ลองพิมพ์มาหน่อยเนาะ นะครับ แล้วบางคนบอกจะประคองอารมณ์ในการลงมือทำยังไง คนที่ติดปัญหาเรื่องไม่ลงมือทำนะครับ คุณไม่ได้ติดปัญหาเรื่องการไม่ลงมือทำครับ คุณแค่ขาดแรงจูงใจครับ เวลาไฟของคุณมันน้อยนะครับ เวลาคุณเจอปัญหาคุณเลยไม่ลงมือทำ เพราะการลงมือทำนั้นมันต้องอาศัยแรงนะ มันต้องเจ็บปวดจากการที่แบบอาจจะเจอการปฏิเสธนะครับ อาจจะต้องเหนื่อยในการลงแรง อาจจะโดนความขี้เกียจเขมือบไปนะครับ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัด คนเหล่านี้คือคนที่ขาดเป้าหมายที่ชัดเจนครับ <laughs> ในห้องนี้เราก็เห็นกันเลยแล้วมีความง่วงนะครับ เออ เราไลฟ์กันดึกไปไหมนะครับ สงบนิ่งพี่ของขวัญยอดเยี่ยมแสดงว่า state ดี มีความเครียดกังวลด้วยเนาะคุณหมอนอิงเนาะ สบายผ่อนคลายมีความสุขจังเลย โอ้โห น่าอิจฉาคุณละมุนจังเลยนะครับ ยอดเยี่ยม เมาเมานิดหน่อยคุณมิมี่ นี่นี่ดื่มอะไรกึมๆอยู่หรือเปล่าเนี่ยครับ โอ้โอเค คุณกรุ้งกรุ้งจุงนะฮะ อ่า ครับ ก็ง่วงเหมือนกัน โอเค นะครับ หลากหลายคนอาจจะมีหลากหลายอารมณ์เนาะ ดีครับ มีอารมณ์กังวลนิดหน่อยอ่าคุณจอยดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันใน อี เอช ที นะครับคุณจอยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันตัวเป็นๆตรงนั้นนะฮะ สนุกแน่นอนอ่ะดังนั้นเห็นไหมครับว่าคนในห้องนี้ก็สามารถทันอารมณ์ตัวเองได้เหมือนกัน และทุกท่านที่กำลังเข้ามาเรียนเชิญนะครับ ว่าลองตอบตัวเองดูสินะฮะว่าเรามีอารมณ์อะไรอยู่นะครับ ฝึกแบบนี้บ่อยๆ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอด นะครับ แอท lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ